หุ่นกระติ๊บข้าว หุ่นกระติ๊บข้าว คือศิลปะการแสดงที่ก่อกำเนิดขึ้น ณ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม โดยมีครูเสียง หรืออาจารย์ปรีชาการุณ เป็นผู้ให้กำเนิดหุ่นเชิดชนิดนี้
ครับหมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดานะครับผม บ้านหนองโนใต้จังหวัดมหาสารคามนะครับผมอำเภอนาดูนมาปี 2552 เนี่ยก็ชวนเด็กน้อยเข้าไปในชุมชนเองพ่อใหญ่เพิ่นกำลังนั่งจักสานเครื่องจักสานอยู่บ่ว่าสิเป็นตะกร้ากระติบข้าว ของไส้นะครับที่เพิ่นสานกันอยู่ทุกมื้อแล้วก็มีอยู่ที่หนึ่งก็คือ เด็กน้อยสิแม่นหลานเพิ่นล่ะครับเพิ่นแล่นมาแล้วเพิ่นบอกว่าหิวข้าวนะครับเพิ่นก็ไปเห็นกระติบข้าวนะครับกระติบข้าวที่มันมีกระติบใหญ่กระติบน้อยเพิ่นวางทับกันอยู่แล้วตัวหลานเพิ่นเองเพิ่นก็เปิดกระติบข้าวนะครับผมแล้วก็ล้วงเอาข้าวเหนียวที่อยู่ในเนี่ยปั้น ปั้นแล้วก็ <laughs> โยนใส่ปากนะครับก็เลยหันไปเห็นพอดีว่าเฮ้ยไอ้กระติบข้าวอัน ที่มันอยู่ทั้งเทิงอันที่ส่วนที่เป็นกระติบน้อยเนี่ย หน้าตามันคือจัง มันเป็นคนนะเพราะว่า มันมีส่วนคือจังมันอ้าปากได้ถ้าคันเฮาเติมหูเติมตาเข้าไปเนี่ยเฮาน่าจะเอามาเฮ็ดเป็นหุ่นได้ ก็เลยชวนเด็กน้อยเนี่ยทดลองโดยการเอากระติบข้าวที่พ่อแม่เพิ่นเนี่ยบ่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอามาทดลองเฮ็ดเป็นหุ่นเบิ่งนะครับ
ครูเสียงจึงชักชวนผู้คนในชุมชน มาประดิษฐ์หุ่นกระติ๊บข้าวขึ้นมา แล้วเริ่มทำการแสดง โดยใช้การร้องลำในรูปแบบของหมอลำ ประกอบการเดินเรื่อง โดยเรื่องที่แสดงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของวรรณกรรมพื้นบ้าน อาทิเช่น นิทานเรื่องสินไซ เรื่ององคุลีมาน และเรื่องจำปาสี่ต้น เป็นต้น ในเร็วๆนี้ ชาวมหาสารคามกำลังร่วมกันผลักดันให้เกิดมหกรรมหุ่นกระติ๊บข้าว และหุ่นจักสานยักษ์ขึ้น ที่จังหวัดมหาสารคาม ด้วยมุ่งหวังว่าจะให้หุ่นกระติ๊บกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ทางด้านวัฒนธรรมของจังหวัดมหาสารคาม